สวัสดีครับ วันนี้ผมมีอาหารเสริม มาแนะนำอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นอาหารบำรุงสมอง สำหรับทุกๆวัย ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็ก วัยทำงาน หรือผู้สูงอายุ อาหารเสริมตัวนี้สามารถช่วยได้ครับ ตัวนี้จะช่วยบำรุงสมองบำรุงประสาท ให้กลับมาเป็นปกติ อย่างถ้าเป็นวัยเด็ก เด็กที่สมาธิสั้น เรียนไม่ดี ความจำไม่ดี เรียนไม่เก่ง ถ้าทานอาหารเสริมตัวนี้ สามารถช่วยให้เด็กเรียนเก่งได้ อย่างวัยทำงาน ตื่นนอนขึ้นมา กลางคืนอาจจะนอนหลับไม่สนิท สมองล้า ไปทำงานก็ สมองไม่ปลอดโปร่งใช่ไหมครับ คิดอะไรก็ไม่ออก ถ้าทานอาหารเสริมบำรุงสมองตัวนี้ ช่วยได้แน่นอนครับสำหรับผู้สูงอายุก็เช่นกัน ผู้สูงอายุที่ความจำหลงหลงลืมลืมเป็นอัลไซเมอร์ จำอะไรไม่ค่อยได้ ได้ทานอาหารเสริมตัวนี้ จะกลับมาจำได้อย่างแน่นอนครับ ตัวนี้ก็คือ อาหารเสริมที่ชื่อว่า Flow ครับ Flow ครับ กล่องเป็นแบบนี้นะฮะ กล่องสีเทาๆ เขียนคำว่า Flow นะครับ แล้วก็มีอย.นะครับ มีอย.เรียบร้อยนะฮะ ในกล่องจะบรรจุอยู่ 30 เม็ด ก็คือ ทานตอนเช้าหลังอาหารแค่วันละ1เม็ด แค่เพียงไม่กี่เม็ดก็จะสามารถรู้ถึงการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าอาหารเสริมตัวนี้ ผลิตภัณฑ์คุณภาพ จากธรรมชาติ 100% ครับ ถ้าสนใจ อาหารเสริมโฟล สามารถติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยได้นะครับ หรือว่า อยากจะสมัครเป็นตัวแทน จำหน่าย ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันครับ วันนี้ ขอบคุณครับกับสารอาหาร เสริมโฟล